จินขอพูดบ้าง หลังหนิงปณิตาถูกกล่าวหาเป็นผปคดักตบกัน จากกรณีร้อนแรงสั่นสะเทือนโรงเรียนนานาชาติที่มีข้อความระบุว่า โรงเรียนท็อปที่ค่าเทอมปีละเกือบล้านผปคดักตบกันกลางที่จอดรถในโรงเรียนเลือดตกยางออกเพิ่งย้ายมาเรียนเจออะไรแบบนี้ตกใจ อยากให้โรงเรียนมีมาตรการเชิญออกทั้งคู่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีของทั้งเด็กๆและสังคมคณิตที่โรงเรียนพูดไว้เลย ซึ่งทางด้านหนิงปณิตาถูกกล่าวหาจนเกิดความเสียหายจนสาวหนิงออกมาชี้แจงยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้บอกว่า จากข่าวนี้ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงนะคะมีผู้ปกครองส่งคอมเมนต์มาให้ดูถึงข่าวนี้ที่วันนี้ค่อนข้างมีกระแสในกลุ่มโรงแรมนานาชาติมีคนไปเขียนว่าเป็นหนิงขอยืนยันว่าไม่ใช่หนิงนะคะและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ หากมีใครที่ทำให้หนิงเสื่อมเสียชื่อเสียงหนิง ขออนุญาตให้ทนายความของหนิงติดต่อ เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายนะคะ กล้องวงจรปิดโรงเรียนมีและเหตุการณ์เมื่อวานหนิงยืนยันตัด หัวต้นสถานที่ที่หนิงอยู่ได้ค่ะในเวลานั้น ช่วงบ่าย3หนิงไปรับดอกไม้ที่ร้านเกทเวอร์และไปงานวันเกิดพี่ย่าที่ FC จัดให้แถวนวลจันทร์สตรองไว้หน้าปณิตาไบรตันคอลเลจแบงโค นอกจากนี้ทางด้านอดีตสามีจิน จรินทร์ธรรมวัฒนะก็ได้ออกมาคอมเมนต์ยืนยันว่าหนิงไม่เกี่ยวข้องจริงๆบอกว่าขอพูดนะ ผมเห็นในบางส่วนของเหตุการณ์ ซึ่งเห็นตอนจบแล้วผมพานิรินทร์ขึ้นรถทันทียืนยันว่าไม่ใช่หนิงครับเพราะหนิงไปงานวันเกิดพี่ธัญญาผมไปรับลูกให้ครับ